พี่น้องของเมีย พี่น้องมาเบิ่งเกี่ยว
<laughs>
พี่น้อง
เดินงงในดงหญ้า
เมีย ผมมาเกี่ยวเขาพี่น้องเบิ่งท้ายเลยพี่น้องเบิ่งนั่นนี่
เดินงง
จ้างให้คนมาเกี่ยวเขา ล่อกันมาซื้อได้พี่น้องมีแต่
<laughs> พี่แต่หญ้า
มีแต่หญ้าแหม
เดินงงในดงหญ้า
เรียบร้อยจักหน่อยกันเด้อ อ๋อในขวดเขาเขาลิ้นไปแล้ว <laughs> เขาลิ้นเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
เขาลิ้นไปแล้ว ซิมเอ็มร้อยจักหน่อยกันเพราะมีแห้งมันเกี่ยวเขา นี่เหลืออยู่นี่ หลายเติบ <laughs> เอ็มร้อยห้าสิบ
ไปจวด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ทุกวันเสาร์บรรยากาศสบายๆแบบนี้ครับ ในรายการสไตล์ดีสี่โมงเย็นเช่นเคยครับ
มันก็เฮ็ดทุกมื้อ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเปรลุยสานครับมื้อนี้พาพีพีน้องๆสุขุสุคนมาลงแขกเกี่ยวเขาน้องสาวน้องเขยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากันทั้งหมดเก่าชีวิตพี่น้องลงแขกเกี่ยวเขาต่อพี่ต่อน้องอย่าของครับพี่น้อง หลายๆคนก็สิ ลืมไปแหละครับพี่น้องที่อยู่แดนไกลนะครับพี่น้องเอื้อยๆอ้ายๆเนาะที่ยุ่งเทพบ่ได้ลงแขกเกี่ยวเขาตะโดนแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับถึงเวลาอันเกี่ยวเขาเฮาก็พากันมานี่แหละครับลงแขกเกี่ยวเขาถ้าเฮาบ่ได้ใส่รถเนาะพี่น้องก็ หาแต่พี่ๆน้องๆเข้ามานี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปบ้าเป็ดอีสานนะครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้ำในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้าเป็ดอีสานเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับไปพี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำกันครับ เฮ้ย
เกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้า
เกี่ยว ที่มันเกี่ยวเขาหรือเกี่ยวหญ้าบ่ได้เปียงพี่น้อง หาเกี่ยวกับบ่หาเข่ากับบ่พ่อ นี่ลี่เกี่ยวเอาเด้นี่ เอ้ย เฮ็ดหน้าแบบนี้ยังไม่เฮ็ดอีกเด้อนี่ หญ้าหลายก็เขา หน้าผู้ใดนี่ หน้าคุณหมอบ่ พี่น้องก็เบิ่งเอาโลด พี่น้องก็เบิ่ง น้องยิดหมูเข้ามา พี่น้องหมู
หาเขาบ่พอ หาเขาบ่พอ
มา เตะเข่าอ่ะ บอกมาให้มาเกี่ยวเข่ามาเบิ่งพี่น้อง มีแต่หยาเนี่ย มาเบิ่งพี่น้อง
อันอันนั้นอันนั้นตามหาสายป่านอันนี้ตามตามหาข้าว
พี่พี่น้องเขาอยู่พี่นี่ห้องหนึ่ง
ข้าว
นี่ห้องหนึ่งนี่ห้องหนึ่งอ่ะนี่นี่ห้องหนึ่งเบิ้งได้เป็นพี่น้อง เอ้ยเบิ้งนะปัง เบิ้ง เขาอยู่ใส่เบิ้งแอบ ไอ้ละไปบ่เปลี่ยนเบิ้ง เมีย เบิ้ง สิเกี่ยวอัน อันแต่หญ้าไปแล้วก็เหลือตน เหลือตนเขามันสิมีแต่หญ้าเลยไหม พี่น้องเขาเมีย พี่น้องมาเบิ่งเกี่ยว พี่น้อง
เดินงงในดงหญ้า
เคยเมีย ผมมาเกี่ยวเขาพี่น้องเบิ่งไทยเฮ้ยพี่น้องเบิ่งนั่นนี่
เดินงง
จ้างให้คนมาเกี่ยวเขา ล่อกันมาซื้อได้พี่น้องมีแต่
พี่แต่หญ้า
มีแต่หญ้าแหม
เดินงงในดงหญ้า
พี่น้องเพิ่นฮู้ว่าข่อยเป็นไผ ข่อยฮี้หน้าดีแล้วข่อยเหี้ยแตกข่อยเปิดหน้าให้พี่น้องเบิ่งกัน
อีหน่าก็ย้านตาดำตะ
โอ้ยพี่น้องข่อยเมีย บ่แม่นย้านดำดอก มันแดดพี่น้อง แดดคักแดดเนี่ยถ้าบ่ฮี้ก็บ่ได้ เพิ่นน่ะเบิ่งเขาเพิ่นน่ะ เขาเพิ่นงามคักมีแต่ว่างามๆเบิ่งอันนี้หญ้าเบิ่งหญ้างามก็เขา เอ้ย
ว้า
เกี่ยวเขาพี่น้อง
แต่นาย
ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำแต่ว่าส่วนมากกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องมีแต่มีแต่หญ้า แต่เขาเจ็ดสิบอยู่ดอกว่าหญ้าสามสิบเขาเจ็ดสิบ พุ่นสิพาพี่พาน้องไปทางพุ่นบัดนี้ทางพี่เพิ่นเซาเกี่ยวแล้ว โอ้ย
ไปต่อไปต่อ
ลูกได้บ่นี่ เมื่อยครับพี่น้องเออ ไปทางพุ่นพี่น้องมา พี่น้องที่บอกว่า มื้อนี้ มาลงแขกเกี่ยวข้าวเด้ครับนี่บ่ได้จ้างเด้มาลงแขกเกี่ยวข้าวน้องสาวน้องเขยพุ่นเจ้าภาพอยู่พุ่นกับคนถือกล้องเจ้าภาพพี่น้อง พุ่นเดี๋ยวสิพาไปลุยทางพุ่นต่อพี่น้องเพราะว่าหม่องนี้มันนั่น
มีแต่หญ้า
มันมีแต่หญ้ามันเกี่ยวบ่ได้แต่ข้าวก็มีอยู่เสียดายอยู่แต่ว่าเห็นต้องมาย้อนเอา มามาพาพี่น้องมา โอ้ย
เขาเอิ้นว่าคลาสสิก เพลงคลาสสิก
เรียบร้อยจักหน่อยกันเด้อ ก่อนได้ขวดเขาเขาลิ้นไปแล้ว <laughs> เขาลิ้นเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
เขาลิ้นไปแล้ว ซิมเรียบร้อยจักหน่อยกันเพราะมีแห้งมันเกี่ยวเข่า นี่เหลืออยู่นี่ หลายเสือก <laughs> เรียบร้อยห้าสิบ
ไปจวดเลือดลมไหลเวียนแล้ว
จวดถึงจะซื้อ จวด เดี๋ยวพี่น้องไปเจ้า มาพี่น้องมาลงแขกเกี่ยวข้าวเด้อ เดี๋ยวนี้ โทรหาไป พ่อบอก หกคนนี้ มาเบิ่งสิว่างฟอนเขาให้เบิ่ง คนกรุงเทพเพิ่นสิบ่เห็น เกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เขาสิว่างฟางฟอน ว่างฟอน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับทุกวันเสาร์บรรยากาศสบายๆแบบนี้ครับในรายการ Sound ดีสี่โมงเย็นเช่นเคยครับ
มันต้องเฮ็ดทุกมื้อบ่ แม่
กับผมภูดิศศิริวุฒิครับวันนี้เราก็มาพร้อมกับเพลงแปลกๆใหม่ๆรวมไปถึงเพลงคลาสสิกย้อนยุคต่างๆครับที่ทำให้ทุกท่านนั้นได้ย้อนนึกถึงช่วง
แหมเพลงคลาสสิก
หืม
เกี่ยวข้าวฟังเพลงคลาสสิก
เวลาดีๆเก่าๆครับ ที่ผ่านมาในอดีตครับ
เพลงคลาสสิกฟังไปนำตัวสมัยอั่น
ที่ท่านจะเคยฟังเพลงเหล่านี้เป็นครั้งแรกหรืออาจจะเคยฟังเพลงเหล่านี้เมื่อนานมาแล้วก็ได้ครับซึ่งในวันนี้
แต่กี้ก็ฟังซี้ล่ะ
Sound ดีสี่โมงเย็นของเราก็มาพร้อมกับคอนเทนต์เนื้อหาที่น่าสนใจครับแล้ววันนี้จะเป็นอะไรนำอะไรมาฝากทุกท่านกันช่วง
<laughs> เลี้ยวน้ำหอมเอาเหลียวมันฮ้อน เร่งพี่น้องเพราะว่ามันสิค่ำแล้ว มันสิบ่แล้ว มันสิบ่แล้วมันสิบ่แล้ว เบิ่งเม็ดข้าวเพียงนี่ เบิ่งเม็ดข้าวงามบ่พี่น้อง บ่ให้เบิ่งคนได้เบิ่งเม็ดข้าว <laughs> วางวางใส่บ่ให้ เลี้ยงอย่างคักเลยเฮาบัดนี้ พี่น้องปกตินี่ เพิ่นสิใส่ประมาณห้ากรัมห้ากรัมสิเป็นหนึ่งมัด สี่กรัมแล้วเหลืออีกห้ากรัม เอาผู้ใดคือบ่ตัดอันแนวอันมัดมาใส่ แต่เขาเกี่ยวแล้วๆนี่เขาสิตัด เฟี้ยง เพื่อที่จะมามัดเนาะพี่น้องเวลาแห้งสิมัด ให้เนี่ยอยู่มันบ่มีน้ำ ถ้ามีน้ำเกี่ยวยากลุยตุ่มลุยหนังเกี่ยว
โอ้ย เขาก็เป่งไปหมดแล้วเนาะ
อืม
แห้งแล้วมันสูงกว่าขาวหน้าตรงนี้
หน้าตรงนี้มันสูง มันได้เปรียบ พี่น้องครับ อันนี้ก็ประมาณ สี่หกโมงแล้วเนาะพี่น้องหาโมงกว่าแล้วเด้พี่น้อง แดดล่มล่มตกแล้วเนาะพี่น้องกสิพากันกลับบ้าน ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับ ที่เข้ามาชมคลิปเบาเปลูอีสานนะครับ แล้วก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อๆไปเรื่อยๆด้วยครับ พี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ